เกมนี้เกม Minecraft ในตำนาน ไอเราก็วาวุ่น อ้าวตกตาย เฮ้ย Minecraft ในตำนาน อีสาชูสเต มันยากจังอ่ะ เอ้ย ตกน้ำ Minecraft
เนี่ยกูดูอันนี้ก็ดีนะ
I love Minecraft I don't like Minecraft จะตกน้ำทำบ้าอะไรอ่ะ เนาะทุกคน เฮ้ยอยากเหินอ่ะ มันยากจังอ่ะทุกคนเนาะ เล่น เล่น เล่นดีๆ เล่นดีๆว้าย อุ้ย เส้นชัย มันใกล้ทุกคน เล่นดีๆเล่นดีๆเล่นดีๆ เล่นดีๆอย่าชนต้นไม้แล้ว เล่นบอกว่าเล่นดีๆเล่นไม่ดี
ร้องเพลงอะไรวะ
เล่นดีๆบอกว่าเล่นดีๆ เล่นดีๆ เล่นดีๆ เรียบร้อยเหินว้าย เมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุ ครับไม่มีอะไรครับอุบัติเหตุ กลับไปเล่นจอดดีกว่า กลับไปเล่นจอดรถดีกว่าเนี่ยโคตรยากเลย เมื่อกี้จะถึงอยู่แล้ว เอ้ย เล่น เอามันเอ้ยเชื่อ yes เย้ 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 ได้แล้ว